การนำเสนอ Best Practice นวัตกรรมหรือวิธีปฏิบัติที่เป็นเลิศ ด้านการจัดการเรียนรู้ จัดทำโดย นางสาวณัฐฐา คำพบุตร โรงเรียนบ้านนามกุย สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษากาญจนบุรี เขต สาม ชื่อนวัตกรรม สี่ สเต็ป อ่านเขียนได้ด้วย Unplugged Coding สำหรับนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ สอง ความสำคัญของนวัตกรรม การพัฒนาด้านต่างๆของโลกปัจจุบันกำลังขับเคลื่อนไปด้วยกระบวนการทางเทคโนโลยีที่มีการปรับปรุงเปลี่ยนแปลงอย่างรวดเร็วอยู่ตลอดเวลา ส่งผลให้เทคโนโลยีมีบทบาทต่อการดำรงชีวิตของมนุษย์ในทุกๆด้าน ด้วยการพัฒนาความรู้ฝึกทักษะการคิดวิเคราะห์และการแสดงความคิดเห็นอย่างสร้างสรรค์ มีบทบาทต่อการดำเนินชีวิต คือกระบวนการวิทยาการคอมพิวเตอร์ ดังที่สถาบันเทคโนโลยีพระจอมเกล้าเจ้าคุณทหาร ลาดกระบัง กล่าวว่า คอมพิวเตอร์ไซเอนซ์จะสร้างเด็กไทยทั่วประเทศให้มีรากฐานความคิดที่แข็งแกร่ง จากการศึกษาปัญหาพบว่านักเรียนบางคนยังอ่านเขียนไม่คล่อง สะกดคำผิด การอ่านออกเสียงพยัญชนะหรือสระไม่ตรงตามตัวนั้นๆ ผู้สอนจึงได้นำวิทยาการคำนวณ การเรียนรู้แบบ Unplugged Coding มาบูรณาการกับการเรียนรู้ในรายวิชาภาษาไทย ของนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ สอง ซึ่งได้สอดคล้องกับสำนักงาน สพฐ ที่ได้จัดทำโครงการ สพฐ ติดอาวุธความรู้ให้เด็กไทยทุกคนอ่านออกเขียนได้ เพื่อแก้ปัญหาภาวะถดถอยทางการเรียนรู้ของผู้เรียน Learning Load และการนำเสนอแนวทางกระบวนการเรียนรู้แบบ Unplugged Coding ไปประยุกต์ใช้ในการจัดกิจกรรมการเรียนรู้เรื่องการสะกดคำ การอ่านออกเขียนได้ ทักษะการคิดเชิงระบบเป็นขั้นตอนไปประยุกต์ใช้กับวิชาต่างๆ รวมทั้งการศึกษาในระดับที่สูงขึ้นต่อไป วัตถุประสงค์และเป้าหมายการพัฒนา หนึ่ง เพื่อเสริมทักษะการจดจำพยัญชนะไทย และสระในภาษาไทยที่แม่นยำ สอง พัฒนาทักษะการอ่านออกเขียนได้ของนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ สอง สาม นักเรียนสามารถแจกลูกสะกดคำได้ สี่ นักเรียนสามารถเรียงลำดับขั้นตอนการทำงานอย่างเป็นระบบได้ การออกแบบแนวทางการพัฒนานวัตกรรม สี่ สเต็ป อ่านเขียนได้ด้วย Unplugged Coding สเต็ปที่ หนึ่ง จดจำพยัญชนะ สเต็ปที่ สอง แม่นยำสระ สเต็ปที่ สาม หมั่นแจกลูกสะกด สเต็ปที่ สี่ คัดไทยสวย ดำเนินงานอย่างเป็นระบบ มีแผนโครงการหรือกิจกรรมที่สอดคล้องกับนวัตกรรมการพัฒนา หนึ่ง การพัฒนาสื่อเพื่อการเรียนรู้ สอง โครงการพัฒนาผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนรู้ สาม โครงการปลอดนักเรียนอ่านไม่ออกเขียนไม่ได้ การยอมรับที่มีต่อสถานศึกษา ผู้บริหารสนับสนุนทุกๆด้านในการจัดทำนวัตกรรม และเป็นที่ปรึกษาที่ดีให้กับผู้จัดทำนวัตกรรมทุกคน การพัฒนาสื่อการเรียนรู้ ครูผู้สอนมีสื่อการสอนที่เกี่ยวข้องกับนวัตกรรม นำเทคโนโลยีมาเป็นส่วนหนึ่งในการจัดกิจกรรมการเรียนการสอน การออกแบบสื่อต่างๆ ให้มีความน่าสนใจในการจัดกิจกรรม การวัดและการประเมินผล ในการจัดทำนวัตกรรมนอกจากจะมีการออกแบบนวัตกรรมแล้ว หลังดำเนินกิจกรรมไปแล้ว จึงต้องมีการวัดและประเมินผลเพื่อให้ทราบผลที่เกิดขึ้นจากการจัดกิจกรรมในครั้งนี้ ผลที่เกิดกับผู้เรียน หนึ่ง นักเรียนเกิดความรู้และเข้าใจการปฏิบัติกิจกรรมในนวัตกรรมได้ตรงตามวัตถุประสงค์ที่ตั้งไว้ สอง นักเรียนเรียนรู้ที่จะคิดอย่างเป็นระบบ เป็นขั้นตอนและฝึกทักษะการคิดวิเคราะห์ สามารถนำไปบูรณาการกับการจัดการเรียนรู้ในวิชาต่างๆได้ สุดท้ายนี้ขอขอบคุณ ผู้บริหาร ครู และบุคลากรทางการศึกษา โรงเรียนบ้านนามกุยทุกท่าน ที่มีส่วนช่วยในการขับเคลื่อนนวัตกรรม สี่ สเต็ป อ่านเขียนได้ด้วย Unplugged Coding จนประสบความสำเร็จ หวังเป็นอย่างยิ่งว่านวัตกรรมนี้จะมีประโยชน์แก่หน่วยงาน โรงเรียน หรือผู้ที่สนใจนำไปปรับใช้ในการจัดการเรียนการสอนต่อไป ขอบคุณค่ะ